กัดแล้วครับ ตัวนี้อยู่นะครับ ลากสายตึงเลย ลื่น โอ้โห เต็มครับ เกือบล้มครับเมื่อกี้ลื่นครับ เป็นปลาช่อนนะครับนะครับ โอ้โห กัดแล้วก็ส่งสายไปนะครับ ให้มันเขมือบลงไปในคอนะครับ โอกาสติดก็มีสูงครับนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นหมายท้องนานะครับ ท้องนาน้ำ น้ำขึ้นนะครับ ที่ไม่มีเขาไม่ได้หว่านข้าวนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ โอเคครับ กบยางแก้คันนะครับ สุดยอดมากครับ